สวัสดีคุณผู้ชมมันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุงนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะจะมารีวิว Mod add-on ที เอ็น ที นะครับผม มันไม่ใช่ ที เอ็น ที ธรรมดานะผม มันจะมี ที เอ็น ที มากมายหลากหลายมากมายเอ้ย มากมายหลากหลายดีเออโอ้โหพูดลิ้นพันนะผม โทษทีนะผม ที เอ็น ที ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ที่ผมจะมารีวิวมันไม่ได้เป็น ที เอ็น ที ธรรมดานะผม ที เอ็น ที ที่โคตรจะแรงเลยนะผม แรงกว่า ที เอ็น ที หลายเท่าเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ที เอ็น ที คูณแปดในอันเดียวนะผม บอกเลยสุดยอดมาก ก่อนที่เราจะไปรีวิวตรงนั้นนะผม เรามารีวิวของที่แถมมาด้วยนะผม กับ add-on นี้นะฮะ อันนี้เป็น ที เอ็น ที แบบแบบปืนนะผม ผมจะหยิบมาให้หมดเลยนะ เพื่อในการรีวิวทีเดียว โอเค อันนี้ก็จะเป็นปืน ที เอ็น ที สีม่วงนะผม ให้กดนั่งนะครับ มันจะยิงไปตูมหูยโคตรแรงนะผม สีน้ำเงินน่าจะแรงกว่านะครับ เดี๋ยวดูนะ ตูม โอ้โหอุ้ย โอ้โห โคตรแรงเลยนะผม นี่แหละครับ ปืน ที เอ็น ที นะผม บอกเลยสุดยอดมากนะ ลองกับภูเขานี้กันนะผม สีแดง สีแดงไม่ค่อยแรงนะผม เหมือนเป็น ที เอ็น ที ธรรมดา ตรงนู้นนะผม อันนี้สีเขียว อันนี้ก็พอแรงพอตัวนะผม อันนี้โพแทสเซียมเอนชาร์ดนะผม เนี่ยผมปาไปนะผม อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อะไรวะคุณผู้ชม ให้เอาใหม่ดิ เอามาใหม่ก่อน ผมจะปาแล้วเดินไปเหยียบดู อาจจะเป็น อาจจะต้องเหยียบนะผม โพแทสเซียมชาร์จ อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเกิดขึ้นเลย ช่างมันเถอะครับผม อันนี้คืออะไรก่อน อะไร อันนี้ระเบิดวาร์ปเหรอ เอ้ย เอาระเบิดดูดเราเข้าไป ประมาณนั้นปะ เออ น่าจะใช่นะผมนะผมลองกษัตริย์ดูนะผม ไม่ใช่ระเบิดวาร์ปนะฮะ มันจะดูดเราเข้าไปนะผม อันนี้ โอเค ลองปาใส่หมูดูนะฮะ หมูจะโดนดูดเข้าไปน่ะ นี่ โอ้ย ผมก็โดนดูดเข้าไปด้วย เป็นระเบิดนี่ครับผม อันนี้จะเป็นระเบิดควันนะผม ลองดูนะ ดูนะผม นี่นะผม จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราโดนระเบิดควันมันจะมองแบบ ไม่เห็นแบบนี้เลยนะผม บอกเลยดีมากนะผม อันนี้ stun grenade นะผม ดูนี่นะผม ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ช่างมันเถอะครับผม อันนี้ tear gas ลองปาเลยนะผม ไอของพวกนี้จะเป็นของระเบิดปานะผม ของที่แถมมาด้วย โอเค นี่นะผม เป็นระเบิดที่ทำให้เราหิวข้าวนะผม ใช่ป่าวะ ไม่ไม่แน่ใจว่าสัญลักษณ์อะไรนะ น่าจะหิวข้าวนะผม โอเค มาแล้วนะผม อันนี้ก็จะเป็นระเบิดแบบปืนนะผมแต่มันแบบปลานะผมระเบิดที่อยู่ในปืนนะเป็นแบบนี้เลยนะผม แต่มันจะเป็นแบบปลาแทนนะผมเดี๋ยวผมจะมาเอาให้ดูได้นะผมว่าเป็นยังไงนะฮะ มันก็เป็นไม่ต่างอะไรจากปืนมากหรอกครับผมแค่มันเอามาปานะฮะ แค่เอาไปยัดใส่ในปืนนั่นแหละไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเราจะปานี้เป็น ที เอ็น ที ธรรมดานะผมเหมือน ที เอ็น ที ธรรมดานะฮะ ระเบิดแล้วนะผมโอเค เฮ้ยมันไม่ระเบิดมันไม่ระเบิดเลยวะ ช่างมันนะผม ทำไมไม่ระเบิดวะ มาดูสีน้ำเงินระเบิดที่แรงที่สุดนะผม ตูมโอเคนะผม ต่อมาเราก็จะมาที่อันนี้เลยนะผม เลยนะผมไดนาไมต์นะครับอันนี้ไม่ค่อยแรงนะผม ก็ตามชื่อเลยครับไดนาไมต์ ต้องใช้ไฟแช็กจุดนะผม แล้วก็เอาก็เอาไฟแช็กมาเลยนะฮะ จุดแล้วนะผม เฮ้ยมาจากไหนสี่อันวะ โอ้โหไม่แรงก็บ้าแล้ว โอ้โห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 แหลกแหลกแหลกโอ้โห เฮ้ยมันผลักผมมาไกลมากอะ โอ้โห ยังไม่หยุดระเบิดอีกเหรอ โอ้โหโอ้โห ผมคิดว่ามันไม่ค่อยแรงนะเนี่ย แต่มันก็โคตรแรงเลยอะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะผม เอามา ที เอ็น ที คูณแปดกันนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอเคนะนะครับผมก็แรงพอตัวนะครับแต่ไอ้ไดนาไมต์แรงกว่านะ เรามาดูที่ ซี โฟร์ กันนะผม ไม่ค่อยแรงนะผม ซี โฟร์ ที เอ็น ที คูณสองก็น่าจะไม่ค่อยแรงนะผม ตูม โอเคนะผมเท่าๆกับ ซี โฟร์ เลยวะ อันนี้เป็นระเบิดที่น่าจะเอาไว้ระเบิด bedrock นะผมตามชื่อมันเลยนะ Bedrock Buster ผมลองเอา bedrock มาดูดิเผื่อมันจะระเบิดได้นะผม แล้วก็วางเลยนะผม Bedrock Buster ถ้ามันระเบิดได้นี่ น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับผม ไว้ระเบิด bedrock นะฮะ อุ้ยระเบิด bedrock ได้จริงๆนะผมโอ้โห เป็นไปได้เนี่ย ตามชื่อคลิปของเขาเลยนะไอชื่อชื่อชื่ออะไรวะ ชื่อไอเทมเลยนะผมแถมมีไฟด้วยนะผมตอนระเบิด โอเคอุ้ยอันนี้ ที เอ็น ที คูณสี่นะผม โอ้โหรีวิวจนแหลกแล้วเนี่ยระเบิดจนแหลกแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้โห โอ้โหจะระเบิดขึ้นจะระเบิดไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้ใช่เหลืออันนี้ใช่ปะเหลือ stick bomb ใช่ปะ โอ้แรงอยู่นะผม ต่อมาเราก็มาที่นะผม อ่านชื่อมันไม่ออกนะชื่ออ่านยากนะผมไม่เก่งอังกฤษนะครับ ที เอ็น ที อะไรว่าอันนี้ยังไม่เคยใช้เลย อะไรอ่ะมีประกายอย่างเดียวเหรอ น่าจะใช่นะผม อันนี้ก็จะเป็น ที เอ็น ที แบบไฟนะผมผมจะทำให้ดูนะเป็นยังไง ดูนะผม เป็นอย่างนี้เลยนะผมจะเป็นไฟรอบๆอย่างนี้เลยนะฮะ บอกเลยโคตรเจ๋งนะผม โอเคเรามาถึงอันสุดท้ายนะผม นุกนะผมอ่านว่านุก เราจะมาระเบิด ที เอ็น ที กันนะครับผม บอกเลยอันนี้ แรงทำให้แบบบ้านบึ้มได้เลยนะผม ผมหาทางผมทำทางออกไว้ก่อนเดี๋ยวแลกนะผม ทางออกอยู่นี่นะผมโอเค ตอนจุดมันจะมีเอฟเฟกต์สวยๆด้วยนะผม นี่นะผมโคตรสวยนะผม แต่เพิ่งสนใจเอฟเฟกต์นะผมไปแล้วครับ เฮ้ยออกดีออกดีโอ้โหไม่ออกวะ โอ้โห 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 และนี่ก็คือสภาพคฤหาสน์นะครับผม หายไปเกือบหมดเลยนะฮะโอ้โห แล้วสิ่งที่ได้ก็คือผมโคตรแหลกเลยนะผมตะกี้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผม เครื่องแหลกมากเลยนะฮะ ขอบคุณครับผม